พระเจ้าและรู้จักสองนะครับ
ครับผม ครับคลิปนี้ก็จะพาพี่น้องมาดูบรรยากาศโรงทานครับผม
อันนี้ก็เป็นชานะครับของคุณปุ๊กแล้วก็สองลังข้าว
ถวายกฐินเสร็จแล้วก็
นะครับโดยคุณสมพงษ์
โมพี่น้องก็ออกมา
สมกายนะครับ รวมน้ำใจนะครับอันนี้ก็
ก็โรงทานครับพี่น้องโรงทานบรรยากาศครับผม
สุดเหมือนกันนะครับ ขนมจีนขนมหวานนะของครอบครัวคุณประสงค์
บรรยากาศ
สองน้องนะครับกระเพาะปลา
โรงทาน
ของอาจารย์ทองปุ๊กนะครับอันนี้กลุ่มอสมหมู่5
วัดคงคาพัฒนาธรรม คงคาพัฒนาธรรมครับผม
ที ได้ รวมกับหมู่11นะครับและกลุ่มหนองต้นแบบผลไม้กล้วยหนอง อบต.สูงนะครับกระเพาะปลานะครับอันนี้คุณบัวทองอุ่นบุญน้ำแก้วสำเร็จนะครับน้ำคุณฟางน้ำแก้วสำเร็จนะครับ พร้อมด้วย คุณ น้องไทยรัฐส่งมานะครับกระเพาะปลาขนมกะทิ ก็มาเรียนเชิญนะครับ คุณ ปีร้านค้านะครับหนังตะลุงคุกเป็นขนมหวาน คุณธนโชคหลุมลวดและเพื่อนๆบริษัทไทยสุขอยู่กะทินะครับ
อ้าวลุงสีครับว่ายังไง
คุณเฉลิมประสงค์ราช และคุณ
อ๋อ
ถอนยัง
สำราญมูลวงศ์นะครับ
ฮะ
ถอนหน่อย
เป็นขนมหวานและน้ำดื่ม
ว่า ถอนตรงไหนมาหาถอนตรงไหน
คุณประทุมและครอบครัวเป็นน้ำลำไย
เอาจะ
เออ
คุณธนการ
คือพากันใส่
เป็นน้ำส้ม
ชุดขาวนี่
มาอันนี้ผม
ฮะ
ท่านดี
ทำโรงทานเสร็จแล้ว
นี่ทำ
นะครับอันนี้ขนมต้มนะครับ
โรงทานอะไร
ขนมกับขนมจีน
ครัวคุณและครอบครัว
เนาะขนมจีน
ครับ
เออ
ร่วมด้วยกับคุณสมศรีคุณ
ปลาเดี๋ยวไปเตรียมเดี๋ยว
ไปเจียมโน้นอยู่บ้านนางเอ๋เย็บไปเย็บผ้า
เอียงครอบครัวเป็นขนม หมูทอดนะครับ
ก็ถอนอะไรก็ถอนอะไรกันนี่
แล้วก็คุณพงษ์
ฮะ ก็
เป็นกระทู้อันนี้ก็เป็นกระเพาะปลา
ถอนอะไรกันนี่ น้ำหวาน
อันนี้มาจากงาน
หวานครับ
ครับสวัสดีครับผม
ประกวดนะครับ
ครับ
แล้วก็คุณ
เอ
กินน้ำเย็นเนาะ
สุชาเชิญทีโทกับคุณภูรวง
เย็นจ่อยเลย
ไอ้น้อย
ก็เป็นซาลาเปานะครับ
ฝากช่องของลุงหน่อยเด้อ
แล้วก็ครอบครัวคุณน้อยเทพนานี่ก็เป็น
ช่องอะไร
ทองศรี YouTube
กล้วยห่อนะครับ
ได้ครับ
ฝากช่องด้วยกดติดตามให้หน่อย
แล้วก็แม่ครัวน้องนิวนะครับเขาเดินเป็นกะเพราหมูกระบอกอันนี้ก็เป็นส้มตำนะครับ
เอาแล้วเข้าไปดูแล้วเข้าไปดู อันนี้ไทยเดี๋ยวงานบุญอย่างเดียวเลยหรือว่าทั่วไป
นี้มาจาก
ทั่วไปเวลาไปเจออะไรลุงก็
โรงทานนะครับจากน้อง
ลง
ครับครับ
ไม้ไผ่นะครับจากโคราชนะครับอันนี้ก็เป็นลูกชิ้นทอดนะครับ
เอาติดตามให้หน่อยตอนนี้คน เข้าไป 2,000 กว่าแล้ว
อันนี้ก็
ครับได้
โมทนาบุญด้วยนะครับ
เข้าไป
แล้วก็มีคุณสมจิตวงกระโทกและครอบครัวนี่ก็เป็นขนมหวานนะครับคุณศิวพร อันนี้เป็นขนมขบเคี้ยว
บรรยากาศครับพี่น้อง
ครอบครัวเทพนาและ ครอบครัวเทพนาและ วงศาสนิทเป็นขนม แล้วก็ลูกอมนะครับ เป็นขนมจีน
บรรยากาศโรงทานพัฒนาธรรม
แล้วก็ครอบครัวคุณป้านกรสายโบก็เป็นโรงทาน
คงคา วัดคงคาพัฒนาธรรมสำนักสงฆ์ครับผม
เป็นครูคนใหม่นะครับกับกล้วยนะครับอันนี้ก็
ลำไปมาด โอ้ยอยู่ลำมาดปากลำมาดครับผม
ขอโมทนาบุญ
บ้านลำมาดพัฒนา
เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ท่านได้มีใจบุญใจกุศลนะครับที่ได้มาทำ
บ้านลำมาดพัฒนาพี่น้อง
โรงทานให้กับวัดคงคาพัฒนาธรรมในวันนี้นะครับ
งานกฐินครับผม
ขอให้บุญกุศลครั้งนี้นะครับทำบุญอยู่ในตัวท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บความไข้อย่าได้มีนะครับขอให้ มีแต่คำว่าเยเยนะครับตลอดไปนะครับวันนี้ก็
เย้ย เย้ย
โมทนาบุญด้วยนะครับ
เย้ยมันยังไงนี่ ไอ้เย้ยเอ้ยไอ้เย้ยเออ
นี้ยอดที่
ครับโอ้ ของใคร
ท่าน
เออ
ครอบครัวของอาจารย์สมพงษ์เจริญนะครับที่ได้มาเป็นเจ้าภาพ
โอ้ยเดี๋ยวตาแป๋ว ทุกวันเด็กน้อยนี่รู้ไว้เนาะ เออเก่งเก่งเก่ง
ประธานต้นกฐินในปีนี้นะครับ ยอดของท่านนี้ก็ได้ทั้งหมดนะครับก็
บรรยากาศครับผมบรรยากาศ
32,000 บาทนะครับอันนี้ก็
พี่น้อง
สาธุด้วยนะครับอันนี้ครอบครัวของท่านนี้ขอ ทำบุญมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ยิ่งขึ้นไปนะครับ
ข่าวดีตรงทาน
คณะกรรมการวัดนะครับท่านที่ ว่างๆนะครับก็มาช่วยกันนะครับ วัด จุดกฐินหรือว่า ปัจจุปัจจัยนะครับ เป็นข้าวสารนะครับข้าวสารตรงนี้ ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ ท่าน เป็นคณะกรรมการวัดแล้วก็ ท่านใดที่มีความประสงค์นะครับที่จะ ต้องการจะ ที่แจกข้าวสารก็มานะครับคณะกรรมการได้นะครับ ไม่เพียงนะครับ
ปลาเนี่ยกระเพาะปลาเนี่ย
ขนมเองเนี่ย มันเยอะแล้วนะครับถ้าเยอะมันจะ
ฮะ ไหน
เนาะ
ทำไมครับ
เดี๋ยว
เอาไปเพน
ดูก่อนนะครับว่าจะข้าวสารได้ไหมนะครับถ้าเยอะเกินไปซองที่วัดมันก็
ไหน เดี๋ยวจะบอกให้มาเอา จ้า
จะเป็น วิ่งเป็นหนอนนะเดี๋ยวไปดูเนาะ ถ้ามันไม่เยอะเราก็
ไอ้นายไหนเอาอันนี้ไปเพนก่อนดูเนี่ยลูกชิ้นในปลาแรมน่ะ
แบ่ง
เอาไปถวาย
คุณบาจีไม่ได้เป็นที่นะครับ
แกถอดทางหลังดิ
ฮะ
มันแต่ที่ดู
แกถอดทางหลัง
นี่เอายกมาดู
แล้วเดี๋ยวปอเอาไปแล้วหรือเปล่า
ยังนี่แกกำลังทำเสร็จเมื่อกี้ ไอ้ลูกชิ้นน่ะ
กินบ่อยแล้วนะครับ
เย็บ
เราไม่ได้
อันนั้นแกถอดทางหลังน่ะจะไปเพี้ยนนั่นน่ะปอก
นี่ เดี๋ยวไปทา
แล้วพัดหมี่ตรงไหนอ่ะ
เอาลูกชิ้นนะแรมไปไหวเพนด้วยนะ
อะไร
ลูกชิ้นนั่นนะเดี๋ยวเอาไปไหวเพนดู
กับยอดของ
เดี๋ยวจะเย็บให้
ที่ท่านนั้นได้ถวายผ้าไตรกฐินนะครับ
โน่นนั่นไหน อันนี้ละว่าเพน
ทั้ง2 วันนะครับ 90 ครับยอด
ไหนนี่ใช่ไหม เออนี่แหละไป
รวม ทั้งหมดนะครับก็ได้
ใช่เออ
15,600 บาทนะครับ เป็นยอดผ้าไตรกฐินที่ท่านได้ โมทนาในครั้งนี้นะครับก็เป็นยอดทั้งหมด 15,600 บาทนะครับ
ลูกชิ้นครับลูกชิ้น ยังไม่ทอดครับยาย นู่นมันก็ทอดแล้วทั้งโน่นทั้งนี้ยังไม่ทอดเลย
ไม่ได้กินลูกชิ้น แล้วต้องเอาเดี๋ยวพี่เอาน้ำให้
กระทะน้อยโพดกระทะน้อย <laughs> ไม่ทัน บรรยากาศครับผมบรรยากาศ ครับผมครับผมสวัสดีครับผมถ่ายคลิป ครับผม